สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้ว หลังจากที่ฟางกะลงคลิปมาเรื่อยๆซุมื้อเนาะค่ะ มื้อนี้ฟางกะจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะ ว่าแตงโมของฟางตอนนี้ก็ได้ครบอายุ 45 มื้อแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่าแตงโมของฟางตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เห็นบ่ค่ะ พี่จะเห็นแตงโมของฟางบ่อยู่ข้างหลัง เริ่มงามกันเยอะมากแล้วเนาะค่ะ ติดลูกกันแบบยังใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะคะว่า แตงโมของฟางตอนนี้ ดีขนาดใด เห็นแถวแรกที่ฟางชอบนำเสนอให้เบิ่งไปบ่ค่ะ นี่ ทีมงานฟางเยอะค่ะ <laughs> จะมีคลิปก่อนหน้านั้นเยอะอยู่แล้วเนาะค่ะ ที่ลงๆไปเรื่อยๆค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งแตงโมกันเนาะค่ะ ปึ๊บ เห็นบ่ค่ะ แตงโมแถวแรก ก็จะเริ่มติดหน่วยเยอะแล้วนะคะ นี่เห็นบ่ค่ะ เริ่มลูกใหญ่กันแบบเยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่ายังลูกน้อยนะคะ ถ้าว่าเดี๋ยวฟางจะพาย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะ จะเห็นลูกใหญ่กว่านี้อีกค่ะ นี่ เริ่มมีใหญ่กันไปบ้างแล้วนะคะ แตงโม45วันนะคะ ฟางบ่ได้เด็ดยอด ฟางบ่ได้เด็ดลูกนะคะ ฟางบ่ได้กะลูกไว้นะคะ ฟางปล่อยเลยนะคะ แตงโมปล่อยเลยก็จะเป็นสภาพแบบนี้ค่ะ เพิ่งจะได้น้ำฝนไปนะคะ ซื่นขึ้นมาเยอะเลยค่ะ กำลังแตกเถายาวนะคะ นี่ลูกนี่สีเขียวแบบนั้นเลยนะคะ กำลังแตกเถายาวกันเลยค่ะ เพราะว่าทุกเทื่อฝนบ่ตกนะคะ จะบ่ได้ค่อยได้น้ำฝนแล้ว ที่นี่เถามันจะบ่ยาวค่ะ แต่ว่าหน่วยกะบ่เฮ็ดให้ผิดหวังนะคะ ดกอยู่ นี่ก็ถือว่าลูกใหญ่ โอ้ เสียงแน่นมาก <laughs> ยังบ่ทันได้ใกล้สุกดอกค่ะ เพิ่งจะ45มื้อนะคะ ยังเหลืออีกแบบ20มื้อได้ล่ะค่ะ เราต้องมาเจาะเบิ่งซุมื้อค่ะ เพราะว่าอีกามันฮู้ดีกว่าคนปลูกอีกค่ะว่าแตงโมสุกแล้ว นี่ ที่เห็นแบบนี้ก็จะติดลูกกันเยอะเลยนะคะ เยอะมาก ภารกิจมื้อนี้ตั้งใจอยากจะมาถ่ายวิดีโออัปเดตให้พี่ๆเบิ่งนะคะ ว่าแตงโม45 มื้อหน่วยจะประมาณใดนะคะ แล้วสภาพต้นจะประมาณใดเนาะค่ะ เอาไปเอามาตอนช่วงแรกๆ ฟางว่าแถวนี้งามกว่าหมู่ แต่ตอนนี้มันเริ่มเหลืองยังไงก็ไม่รู้ เหมือนมันขาดปุ๋ย ฟางต้องได้ฉีดบำรุงแล้วค่ะ แต่ว่าหน่วยนี่ดกมากเลยนะคะ นี่ถือว่าดกเลย ถึงต้นสิบ่ค่อยแบบงามปานใด แต่ว่าก็หน่วยถือว่าใช้ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง <laughs> หน่วยก็อาจสิบ่ค่อยสมบูรณ์ค่ะ เมื่อยหรือยัง <laughs> ยืนเฝ้าให้ฟางเหมือนมื้อเหมือนเว็นนี่ เมื่อยหรือยัง ทำงานดีมาก อีกาบ่ลงทำงานดีมาก ว้าว นี่ลูกใหญ่เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะว่านี่จะลูกใหญ่มากเลย นี่แหละจินตหราของแท้ จินตหราจะประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าลูกลายอื่นนี่ชักสงสัย <laughs> ฟางว่าค่ะบ่เคยเห็น ฟางว่าอันเนี้ย อุ๊ย อิหยังคือเจาะ ว้าย มันมาเจาะแตงโมฟางเหรอ เอา ฟางเพิ่งชมไปว่าทำงานดีมาก ทำไมให้กาเจาะเนี่ย เจาะแต่เหิงเนาะนี่ แต่ว่าเป็นฮอยเก่าเด้อค่ะ ฟางว่าเจาะแต่เหิง จนแผลดำแล้ว น่าจะเจาะได้หลายมื้อแล้วมั้งคะ อันนี้ฟางว่าเหมือนฟางไปเจอเป็นแบบซันยาหรืออะไรพันธุ์อะไรสักอย่างค่ะ ที่เป็นลายแบบเนี้ย ไม่น่าจะใช่จินตหรานะ แต่ว่าที่ซื้อมากระปุกที่ฟางเคยอัปเดตให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะ จะเป็นพันธุ์จินตหราเนาะค่ะ ที่ฟางอัปเดตไป ปึ๊บปึ๊บ ย่างไปตรงนี้ก็จะเห็นอีก นี่ เนี่ย ลายนี้เหมือนกัน ลายนี้เยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าก็สวย เนี่ย เห็นแล้วค่ะ มือหัก มือหักเฉย ฟางเคยเว้าไว้ว่ามือหัก เห็นมือเหี่ยวๆ แบบนี้ เพราะมันหักเอง มันบ่ได้เหี่ยวของมันเอง อันนี้ก็ลูกใหญ่ค่ะ ลายนี่ที่เสียไป ฟางเคยอัดคลิปให้เบิ่งนะคะ หนอนกินค่ะ เฮ็ดให้แตงโมลายเสียไปแบบนี้เลย กลับมาตรงโน้นเห็นไหมคะ ลูกเยอะเลย ถือว่าลูกเยอะเด้อค่ะนี่ แค่นี้ฟางก็ว่าดีใจแล้วล่ะค่ะ ถึงต้นอาจจะบ่ได้งามสมบูรณ์อย่างที่คาดการณ์ว่าเถาจะแบบสมบูรณ์ อีกอย่างหนึ่งฟางว่าฟางปลูกถี่กันเกินไปค่ะ ว้าว หนอนมาอีกแล้วค่ะ หนอนมาอีกแล้ว นี่ หนอนกิน สนุกกินแล้วล่ะ ทำไมมีตัวอีหยังด้วย มีเขียดด้วย เห็นไหมคะ มันคนละลายเลยเด้ อันนี้นะจินตลา จินตลาจะประมาณเนี้ยค่ะ จะลายแบบนี้ ลูกออกคล้ำๆ ลูกเข้มๆ แบบนี้ แต่ว่าไอเนี่ยมันบ่คือจินตลา <laughs> ไอนี่กะบ่คือจินตลาเลยนะเนี่ย แต่ว่าฟางก็บ่แน่ใจว่ามันคือพันธุ์หยัง เนี่ยค่ะ หมู่เนี่ย สวยมาก นี่แหละความสนุกมือของฟาง เสียงดีจัง แต่บ่ทันสุกค่ะ เสียงแน่นอยู่ เสียงแน่นมาก เดี๋ยวฟางม่วนจนฟางเคาะเล่นไปเรื่อย <laughs> ว้าว นี่ลูกใหญ่แบบลูกใหญ่เลยนะคะเนี่ย จ๊ะเอ๋ ว่าไงจ๊ะ นี่เห็นไหมคะ ลูกใหญ่มากเลย โอ้ เอา เอา อ๋อ อยู่นี่ ฟางเรียกว่าลูกนี่บ่มีมือเหรอ ปิดไว้ ปิดไว้ ปิดน้องไว้คือเก่า เปิดแล้วก็ต้องปิดไว้ ถึงจะคิดว่าอีกาบ่ลงแล้ว แต่ก็บ่อยากชะล่าใจนะคะ นี่ ดีมาก เยอะ ลูกดกค่ะ ถือว่าดกเด้อ สภาพต้นที่เห็นเป็นแบบประมาณเนี้ยค่ะ ทุกเทื่อมันจะแบบเถาจะยาวกว่านี้ แต่ว่าฝนบ่ค่อยดีเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงเนี้ยฝนก็จะตกมา 2 วันติดกันแล้วนะคะ เนี่ยฟางเจอทุกปีกะ แตงโมใกล้จะเก็บผลผลิตใกล้จะสุกใกล้จะแดงฝนก็จะเล่นงานหมู่ปลูกแตงโมหมู่ชาวสวนกันอย่างหนักหน่วงค่ะ ก็สิเฮ็ดให้แตงโมของเฮาน้ำท่วมเน่า ถ้ามันสุกแบบก่อนที่ฝนจะมานี่โชคดีมากๆค่ะ แต่ว่าถ้ายังชมพูอยู่แล้วฝนท่วม เอ้ย ฝนมาแล้วน้ำท่วมนะคะ เสร็จเลยลูก ถ้าแช่น้ำมื้อเดียวก็คือเน่าแล้ว อันนี้ลูกใหญ่เลยนะคะเนี่ย ลูกยาวค่ะ จินตลาลูกยาว แน่นเปี้ยะนะคะ ฟางอาจจะบ่ได้พาเบิ่งทั้งหมดนะคะ นี่ก็จะลูกใหญ่มากๆเลย นี่จะเห็นบรรยากาศปะคะ แถวนี้จะบ่ค่อย แถวนี้ฟางย่างพาย่างมาเบิ่งดูหรือยังนะ ฟางก็จำบ่ได้นะคะ ลูกใหญ่เลย ข้ามเขาวงกตไปเรื่อย วนกลับมาจะเวียนหัวกับกล้องฟางหรือเปล่านะ แต่ว่าวนกลับมาก่อนค่ะ ว้าวว้าวว้าว นี่ก็ลูกใหญ่คือกันนะคะนี่ ลูกใหญ่เลย เห็นบ่ค่ะ ว้าย ว้าย <laughs> ไม้หล่นค่ะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ขอทำการจัดการน้องแป๊บหนึ่งนะคะ ไม้หล่นใส่ดินบ่ได้ค่ะ หน่วยตู้ขี้ดินบ่ได้ เดี๋ยวเส้นดินเจาะนะคะ นี่ล่ะ เราจะต้องย่างแบบเบิ่งแต่ละลูกด้วยนะคะ เหนื่อยกันหน่อย แต่ว่าก็ต้องทำไปนะคะ นี่ก็ลูกดกค่ะ ว้าว สวยมาก สวยจริงๆนะ นี่ละค่ะ มื้อแลงนี่จะตกอีกบ่น้อ มื้อแลงนี่ลุ้นกันค่ะว่าฝนจะตกอีกบ่ แต่ฟางก็แบบอยากจะให้มาเบิ่งอันนี้จุดหนึ่งด้วยนะคะว่าแตงโมที่ฟางหว่านในไว้ ที่ว่าในมันเหลือค่ะ ที่ว่าในมันเหลือแล้วบัดทีนี้ฟางก็เลยมาหว่านไว้แปลงนี้เนาะค่ะ นี่สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วฝนตกสองมื้อติดกัน มันขึ้นมาใหม่ค่ะ มันโผล่ขึ้นมาใหม่อย่างเยอะเลยค่ะ ฟางก็คิดว่าในเหลือเยอะ ฟางก็หว่านไว้เยอะอยู่ แต่ว่ามันบ่เกิด ที่ฟางคาดการณ์มันเกิดแบบห่างๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าสรุปแล้วก็คือแบบเนี้ย กำลังเพิ่งจะโผล่มาเนี่ยค่ะ เพิ่งจะเกิดมาใหม่ แล้วสิใหญ่ทันเขาไหมเนี่ย เพราะว่าถ้าเก็บชุดนี้เราก็จะต้องโละแล้วเนาะค่ะ โละ เพราะว่าเราจะต้องทำการไถหว่านข้าวแล้วเนาะค่ะ อาจจะบ่ฮู้ว่าสิได้ทันกินแตงโมน้อยบ่หรือเปล่านะคะ ตรงนี้ เกิดเยอะเลยค่ะ เต็มไปหมด สวยงามด้วยนะ กำลังมีลูกอยู่สองสามลูกค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศสวนแตงโมของฟางเนาะค่ะ กับเขาวงกตของฟาง จากที่ฟางย่างสำรวจ พาพี่ๆย่างสำรวจมาเบิ่งกันเนาะค่ะ ฟางก็ยังบ่ทันได้เห็นว่าแตงโมของฟางจะโดนอีกาเจาะเนาะค่ะ ก็ถือว่ายังรอดปลอดภัยอยู่นะคะ ก็ถือว่าเฮายังแบบ ฟางบ่ฮู้ว่าสิเป็นเพราะปอฟางฟางหรือว่าเป็นเพราะหุ่นไล่กา แต่ว่าฟางไปเบิ่งในเพิ่นที่เพิ่นบอกมาเนาะค่ะ แต่กี้บอกว่าเอาแค่ถุงพลาสติกก็ไล่ได้แล้ว แต่ตอนเนี้ยเห็นบ่ ฟางผูกไว้ตามหัวเต็มเลยเด้ แต่ก็ไล่บ่อยู่ แล้วฟางเอาหุ่นไล่กามา เอาแผ่นซีดีมา เอาเชือกฟางมา ก็ถือว่าใช้ได้เด้อค่ะ เฮ็ดตามได้เด้อค่ะ งบประหยัดค่ะ มีไอ้พี่แนะนำฟางว่าให้ขึงตาข่าย ฟางอยากจะบอกว่าฟางซื้อไม่ไหว <laughs> ฟางก็เลยบ่ได้ลองเฮ็ดตามเด้อค่ะ เพราะว่าเบิ่งราคาตาข่ายแล้วมันบ่ถูกเลยค่ะ ฟางซื้อบ่ไหวแล้ว มัน ถ้าฟางซื้อได้ก็ยังมา ฟางก็ขึงได้แค่สามแถวค่ะ <laughs> แล้วอยู่ตรงเนี้ยมีตั้ง 16 แถวเด้อค่ะ 15 หรือ 16 แถวนี่ล่ะค่ะ ประมาณเนี้ย เยอะค่ะ ก็เลยแบบ โอ้ คงจะแบบ ไม่ไหว ไม่ไหว ก็เลยหาแนวแบบงบประหยัดที่พอใช้การได้เนาะค่ะ ก็ออกมาเป็นสภาพแบบนี้นะคะ เชือกฟาง ฟางก็หมดไปประมาณ 80 บาท หุ่นไล่กาก็บ่ได้เสียเงินนะคะ สภาพก็ไอ้สภาพพ่อทั้งนั้น แล้วก็ข้างในที่ยัดๆอยู่นำตามหุ่นนี่ก็หญ้าแห้งที่เฮาถอนออกเนาะค่ะ ก็บ่ได้เสียเงินอิหยังนะคะ ก็หมดเฉพาะค่าเชือกฟางอะค่ะ 80 บาท ที่เห็นเยอะๆแบบเนี้ยค่ะ ไขว้ไปไขว้มาเนี่ยล่ะค่ะ จักม้วนนะ ฟางหมดไปประมาณ มันม้วนละ 10 บาท ฟางก็หมดไปประมาณแปดม้วน ประมาณนั้นค่ะ นี่ล่ะค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางกะมาอัปเดตแตงโม 45 มื้อให้พี่ๆเห็นเนาะค่ะ ว่าแตงโม 45 มื้อของฟางใหญ่ได้ส่ำใดแล้ว ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็จะมีลูกใหญ่บ้าง ลูกน้อยบ้าง สลับกันไปเนาะค่ะ เพราะว่ามันกะออกคนละรุ่นนะคะ ดอกติดคนละรุ่นก็เลยแบบใหญ่บ่เท่ากันค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้เด็ดลูกแรกออกนะคะ ลูกที่ใหญ่ๆก่อนหมู่อาจจะเป็นรุ่นแรกค่ะ ที่ว่าออกดอกก่อนหมู่นะคะ มันก็เลยแบบลูกใหญ่กว่าหมู่นะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางกะพามาอัปเดตแล้วนะคะ แตงโม45มื้อของฟางค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ